ในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้การทำเวชระเบียนด้วยเวชระเบียนมือมันเป็นหนึ่งในข้อบังคับของพรบสถานพยาบาลเนาะว่าเราจะต้องมีการจัดเก็บเวชระเบียนของคนไข้เนี่ยให้เก็บไว้ 5 ปี เพื่อที่จะเผื่อมีการเรียกดูประวัติ แล้วคราวนี้พอมันมีในเรื่องของการเบิกจ่ายกับสปสชครับมันก็ต้องมีการทำเวชระเบียน 2 รอบ ก็คือ <laughs> ทำในส่วนของระบบรอบนึงแล้วก็มาทำในของ manual เราทำมืออีกรอบนึงก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองหา solution ที่มันจะมาแก้ปัญหานี้ได้ จากตอนแรกเลยครับเรารู้จักจากเพื่อนที่ทำคลินิกเนาะมาแนะนำว่ามีบริการให้ทดลองใช้โปรแกรมครับเอาไปใช้เวชระเบียนเนี่ยสามารถทำออกเวชระเบียนโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำเวชระเบียนมือ แล้วก็ส่งเคลมได้เลยในทีเดียวอย่างเงี้ยครับในช่วงแรกครับเราได้มีการทดลองใช้โปรแกรมก่อนคราวนี้ตอนเราใช้ครับเราก็มีการใช้ควบคู่กับระบบเดิมก่อน พอเราเริ่มลองใช้เนี่ยเราก็มีการแบ่งคนไข้มาที่มาเคลมในระบบเนี้ยครับแล้วเราก็รอดูผลว่าเขาเคลมได้จริงไหมอย่างเงี้ยพอเคลมได้ปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจแล้วครับว่าตัวระบบเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงเคลมได้จริงได้เงินจริงเนี่ยเราก็เลยทำสัญญาเรียบร้อยครับหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนใช้ EHP เนี่ยครับเปลี่ยนไปตั้งแต่คุณภาพชีวิตเลย <laughs> ก็คือปกติเนี่ยกว่าเราจะมาจัดการเวชระเบียนมือครับการมานั่งคีย์เนี่ยเราปิดคลินิกเนี่ย2 ทุ่มใช่ไหมครับกว่าจะได้กลับบ้านแต่ละครั้งครับ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็มีพอมาใช้ EHP อ่ะคือมันจบเลยมันจบเป็นคนๆคลินิกปิดกลับบ้านสะดวกรวดเร็วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเราบริการคนไข้ได้ดีขึ้นแล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้น ฟีเจอร์ของ EHP อะครับด้วยตัวเขาครับมีฟีเจอร์ที่ดีหลาย ๆ อย่างเนาะแต่สิ่งหนึ่งอะที่คิดว่าดีเลยที่ตัวอื่นไม่มีครับก็คือการที่สามารถส่งต่อข้อมูลให้กับสปสช.ได้โดยที่เราไม่ต้องไปคีย์ซ้ำนะครับทำให้มันเกิดความถูกต้องของข้อมูลที่เราส่งไปอย่างเงี้ยครับ คุณภาพในการให้บริการคนไข้ดีขึ้นมากๆครับจากที่เราใช้ manual เนาะเวลาที่เราใช้ในตัวระบบ EHP เนี่ยครับเรามีเวลาในการที่จะโฟกัสในการซักประวัติคนไข้การมาให้การพยาบาลการถามนู่นถามนี่อย่างเงี้ยก็คือเราจะมีเวลากับเขามากขึ้นเราไม่ต้องมามัวกังวลที่เราจะมาเขียนเวชระเบียนว่าเราเขียนหรือยังลงหรือยังถ้าไม่ลงแล้วเดี๋ยวตรวจสอบทีหลังแล้วจะไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้ความกังวลมันลดลงครับมีเวลาให้การพยาบาลมากขึ้นแล้วคราวนี้คนไข้เขาก็จะรอคอยน้อยลงไม่ต้องรอคอยนานเนี่ยเขาก็จะเห็นความแตกต่างแล้วว่าคลินิกนวัตกรรมเนี่ยให้ความรวดเร็วกับเขาไม่เหมือนกับเวลาที่เขาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับ